อ่ะทีนี้ครับ ผังงานนี้เราจะไปเขียนเป็นอะไรล่ะ เขียนเป็น pseudo code ได้อย่างไรได้อย่างไรอ่ะโอเคครับคราวที่แล้วถ้าเราจะเริ่มเขียน pseudo code สำหรับแรกเริ่มเขียนอะไรก่อน เขียนอะไรก่อนครับ เขียนชื่อชื่ออะไรก่อนดี ชื่อของ ชื่อของ pseudo code ที่เราจะเขียนเนาะอ่าเช่นโปรแกรมนี้โปรแกรมคำนวณหาอะไรครับ อ่า บี เอ็ม ไอ ก็ บี เอ็ม ไอ อะไร บี เอ็ม ไอ โปรแกรมอาจจะติดกันแบบนี้ก็ได้โปรแกรมอ่า จี ไอ เอ็ม ครับมีตัวเริ่มแล้วก็มีตัวอะไร มีตัวจบอ่านี่คือเขียนทิ้งไว้ก่อนเขียนทิ้งไว้ก่อนเลยมีเริ่มแต่นี่คือเริ่มโปรแกรมพูดง่ายเนาะตัวเริ่มนะครับเหมือนกับ start เนี่ยตัวเอ่อ end ก็คือตัวอะไรครับ ตัวที่มันเป็นตัวจบผังงานก็คือตัวอะไรตัว stop ตัวนี้เนาะก็เป็น end ตรงนี้อ่าโอเคครับ อ้าวผังงานตรงนี้ทำอะไรครับทำอะไร ช่วยตอบทางบ้านตอบได้ ทำงานทำอะไรครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อกี้บอกไปยัง บอกไปยัง หนูดูในดูในอะไรนะดูในเอ่อที่ครูให้ไปประกอบได้นะไม่แน่ใจว่าหนูเนี่ยเก็บไว้เปล่านะครับอันนี้คือทำอะไรครับคำนวณหรือว่ากำหนดค่า กำหนดค่าดูยังไงครับ ดูยังไง ดูยังไงครับว่ามันเป็นกำหนดค่าว่ามันเป็นคำนวณดูไง ดูไงเอ่ย ถ้ามันเป็นการกำหนดค่ามันมีเครื่องหมายเอ่อมันจะไม่มีเครื่องหมายอะไรครับ บวกลบคูณหารยกกำลังใช่ไหมมีแต่อะไรครับตัวแปรเท่ากับแล้วก็ค่าอาจจะเป็นข้อความก็ได้อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้ไม่มีการคำนวณอะไรใดๆต่อในฝั่งอะไรครับขวามือของเครื่องหมายเท่ากับอันนี้คือการ กำหนดค่าโอเคไหมครับอันนี้คือการกำหนดค่าเนาะอ่าอย่างนี้เขาบอกว่าให้กำหนดค่าหนึ่งเก็บไว้ที่ตัวแปรชื่อ people เขาถ้ากำหนดค่าใช้คำสั่งว่าอะไร ใน pseudocode กำหนดค่าใช้คำว่า init ก็ได้ใช้คำว่า set ก็ได้อ้าวนักเรียนก็เขียนไปว่าอะไรครับ init อ่า init อ่าตัวแปรชื่ออะไรครับ ตัวแปรชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ people เขาอ่านักเรียนก็ใส่ไป people เขา อ่าเท่ากับ หนึ่งอ่าบางทีตัวแปรเราอาจจะมีการอะไรครับ อาจจะมีการนิยามค่าด้วยอ่านักเรียนอาจจะนิยามค่าให้ไปด้วยก็ได้อ่าทำไงครับ in อะไรครับ init หรือว่า set ก็ได้อ่าอาจจะเป็น set ก็ได้ set อะไรครับ people เขา อย่างนี้ก็ได้ครับ colon ประเภทข้อข้อมูลเป็นอะไร อ่าเลขเคยบอกแล้วใช่ไหมครับมีอะไรบ้างมี real มีอะไรครับ integer อันนี้เป็นเลขจำนวน เต็มเลขจำนวนจริงใช่ไหมครับถ้า integer เป็นเลขจำนวนเต็มถ้า real เป็นเลขจำนวนจริงซึ่งประเภทเลขจำนวนจริงจะมีหลายประเภทนะครับแล้วก็เลขจำนวนเต็มมีหลายประเภทแต่ในที่นี้เอาแค่นี้ก่อนอ่า integer แล้วก็ real นะครับอันนี้นับสังเกตว่าน่าจะเป็นเลขจำนวนเต็มหรือเลขจำนวนจริง การนับจำนวนคนเนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นเลขจำนวนเต็มหรือเลขจำนวนจริง คนมีครึ่งคนไหม มีป่ะ มีไม่มี
เป็นเลขจำนวนเต็มค่ะอาจารย์
ต้องเป็นเลขอะไรครับ เลขจำนวนเต็มถึงถึงจะขาดไปบ้าง
จำนวนเต็ม
มีไม่ครบ สามสิบสอง บ้างก็ถือว่าเป็นอะไรหนึ่งละหนึ่งคนนะลูกนะ อ่ะโอเคครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มใช้ integer อ่ะ integer แบบนี้ อ่ะเลขจำนวนเต็ม set people count colon integer อันนี้บอกว่าให้ people count นี่เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ เสร็จแล้วก็มากำหนดค่าว่า people underscore count นี่เท่ากับอะไรครับ เท่ากับหนึ่งนักเรียนก็เขียน init อย่างนี้ไม่ได้เลย people underscore count เท่ากับเท่ากับหนึ่งอ้าว ต่อมาทำอะไรครับตรงนี้ อ่า ต่อมาทำอะไรครับ ตรงนี้เป็นจุดรวมใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะอันนี้เป็นการการทำงานแบบอะไรครับ ตรวจสอบก่อนหรือหลัง ก่อนหรือหลัง อันนี้เขียนว่า
ก่อน
ก่อนทำใช่ไหมคำสั่งก่อนทำใช้คำสั่งอะไรในการตรวจสอบ ในการทำงานคำสั่งอะไรครับ while repeat until หรือ for ใช้คำสั่งอะไรคำสั่งอะไรครับ อยู่ในหนังสือหน้าไหน หน้าไหนครับอ้าวลองดูซิผู้ที่มาก็ดูด้วย pseudo code ในการเขียนคำสั่งแบบตรวจสอบก่อนทำใช้คำสั่งอะไร while repeat until for เออ อาจจะออกสอบด้วยนะ อืม ใช้คำสั่งอะไรครับ
อะไรนะคะอาจารย์หนูขอใหม่อีกที
คำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขในการทำอ่าแบบวนรอบเนาะแบบตรวจสอบก่อนทำอ่าก่อนทำเนาะใช้คำสั่ง pseudo code อะไรในการในการเขียน ระหว่าง while repeat until แล้วก็ for ใช่แหละเออ
Why ค่ะ
ใช้คำสั่ง while นะครับ รูปแบบ while เป็นไง รูปแบบคำสั่ง while เป็นไง รูปแบบคำสั่ง while เป็นไงครับ while แล้วก็ตามด้วยอะไร เงื่อนอะไร ถ้าในหนังสือจะเขียนว่า while แล้วก็ condition ใช่ป่ะ ใช่คำว่า condition ไหม condition แล้วก็อะไรครับ ถัดมาก็จะมี sequence อ่า sequence ก็คือคำสั่งนั่นเองนะครับ มาจาก sequential อ่า sequence อ่าพวกนี้เป็นคำสั่งหรือเป็น statement นั่นเอง แล้วก็จบ while ด้วยคำว่าอะไรครับ en อะไร ny หาเจอไหมเนี่ย ถามจริงเงียบเชียวในห้องส่งเนี่ย เงียบเชียว เจอไหม เจอไหม เจอนะ อ่ะโอเค เจอก็ happy ไป อ่ะโอเคตามนั้นครับ อ่ะเพราะเราเขียนเราเขียนงี้ก่อนครับ นักเรียนนะครับ while อ่ะ while while แล้วก็ตามด้วยตรงนี้จะใส่เงื่อนไขใช่ไหมครับ อ่ะเงื่อนไขใส่ตรงไหนล่ะ เงื่อนไขก็ใส่ตามที่เราเขียนไว้ในอะไรครับ ในผังงานเรานี่แหละ เงื่อนไขเราเขียนว่าอะไร อ่า people เขาเป็นไงครับ ถ้ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ สิบให้ทำอ่าให้ทำครับเราพอเขียนเสร็จปุ๊บนักเรียนไม่ต้องคิดอะไรมากครับนักเรียนเขียนตัวอะไรไว้ก่อนเลย ตัวจบไว้ก่อนเลย n อะไร ny อ่า ny ไว้ก่อนเลย ny ติดกันหรือแยกกัน ติดกันอ่า ny ติดกันแบบนี้ครับอ่าทีนี้ในส่วนกลางนี้ก็คือคำสั่งที่อยู่ในระหว่างการอะไรครับ การทำงานวนรอบอ่านักเรียนก็ค่อยอะไรครับ enter ลงมาแล้วก็เขียนคำสั่งเข้าไปที่มันถัดจากการทำงานในการตรวจสอบเงื่อนไขคำสั่ง while ตรงนี้โอเคไหมครับเอ่ออันนี้คือที่ทำอยู่ในระหว่าง while นี่คือตรงไหนครับ ตรงที่เป็นเส้นที่ออกจากคำว่าอะไรมา ตัวอักษรอะไรมา yes มานะตัว y นะอ่ะออกจากตัว y มานะ ก็คือถ้ามันใช่ถ้ามันจริงให้มันทำใน loop นะครับ ที่มันต่อลงมาตรงนี้ก็อันนี้คืออยู่ระหว่าง while เปิดจนถึง end while นี่คือเป็นลักษณะการทำงานแบบวนรอบนะครับอ่าทีนี้แต่แล้วต่อมาบอกว่าอะไรครับ เป็นการ read wh คือการอะไร รับค่าให้กับอะไรครับ ตัวแปร w แล้วก็ตัวแปรอะไรครับ ตัวแปร h นะครับเพิ่งในนี้บอกอยู่แล้วว่าเป็นน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงนะครับสไลด์ตัวนี้อ่า read อ่าก็คือรับค่าได้เลยครับก็เรียนก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยก็ read ไปครับ read อ่า read w อ่าจะคอมมาอย่างนี้ด้วยก็ได้ครับอ่า h หรือเรียนอาจจะแยกออกมาครับ read w แล้วก็จะมาอะไรครับ read h อีกบรรทัดอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่จะเลือกเอานะครับ แล้วแต่จะเลือกเอาจะรวมหรือจะแยกก็ได้นะครับ อาจจะต้องไปแตกตอนเขียนโปรแกรมอีกทีหนึ่งว่า โปรแกรมสามารถรับค่าสองค่าพร้อมกันได้ไหมถ้ารับไม่ได้ก็รับทีละอันนะครับ รับทีละอัน อ่าโอเคไหมอ่าอันนี้คือตัวนี้แล้วนะ ตัวนี้รับค่านะอ่ารับค่านะอ่าควรเป็นรับแยกแล้วกันเป็น W แล้วก็ H นะครับอ่า เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับมานี้ทำอะไรต่อ เนี่ยนะก็ไล่มาเรื่อยนะไล่มาเรื่อยนะทำอะไรต่อครับ ทำอะไรต่อเอ่ย คำนวณหรือว่ากำหนดค่า คำนวณหรือว่ากำหนดค่าครับ อันนี้
กำหนดค่าค่ะ
อ่า เมื่อกี้บอกว่าไงคำนวณกับกำหนดค่าต่างกันไง ต่างกันไงเอ่ย ถ้าคำนวณจะต้องมีเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายตัวดำเนินการทาง
บวกลบคูณหาร
คณิตศาสตร์ใช่ แต่ถ้ากำหนดค่ามีอะไรไหม ไม่มีครับ มีแค่เท่ากับแล้วก็ตามด้วยค่าเลยใช่ไหม เพราะนั้นตรงนี้เป็นการคำนวณหรือกำหนดค่า คำนวณใช่ป่ะ อ่ะ เอช เอ็ม เท่ากับ s slash หนึ่งร้อย slash คือตัว ตัวอะไร ทางคอมพิวเตอร์
คูณค่ะเอ้ย หาร
slash คือการหาร
หารค่ะ
เออ slash คือการหารนะ อ่ะ โอเคครับ ตรงนี้ก็เขียนคำว่าอะไรเข้าไป compute อย่างนี้ก็ได้ compute อะไรครับ เอช เอ็ม เท่ากับ h หารด้วยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยอ่ะ h หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ อ้าว เสร็จแล้วทำเสร็จแล้วก็ทำอะไรครับ สัญลักษณ์ต่อไป อันนี้ทำอะไร น่าจะไม่พลาดละทำอะไรครับ คำนวณ เขียนว่า เขียนว่าอะไร compute อ่ะ C O M P U T E compute แล้วก็อะไรครับ B M I เท่ากับ W ตามนั้นเลยใช่ไหมครับ วงเล็บ อ่ะ H M คูณด้วย H M อ่ะ H M แบบนี้ อ่ะ ก็เขียนตามนี้ไปเลยครับ อ้าว เสร็จแล้วครับ พอถัดจากการคำนวณบรรทัดนี้ทำอะไรต่อครับ อันนี้ไม่ทำอะไร อันนี้ทำอะไรครับ อันนี้ทำการวนรอบหรือตรวจสอบเงื่อนไข ทำซ้ำเลือกทำ
ตรวจสอบเงื่อนไขค่ะ
อันนี้ตรวจสอบเงื่อนไขเพื่อเลือกทำโอเคไหมครับ เพื่อเลือกทำสังเกตยังไงอ่ะมันเลือกทำกับทำซ้ำต่างกันไงอ่ะถ้าเลือกทำส่วนมากทิศทางของลูกศรจะลงด้านอะไรครับ ด้านชี้ไหลแล้วก็ลงด้านอะไรด้านล่างนะ อ่าเนี่ยส่วนมากจะเป็นเลือกทำนะครับ ด้านข้างแล้วก็ลงด้านล่าง อ่าอะไรประมาณนี้อันนี้คือเลือกทำแต่ถ้ามีการวนกลับอย่างนี้คือทำซ้ำนะครับ อันนี้ยังอยู่ในโหมดของการเลือกทำอ่าเลือกทำนี้ใช้คำสั่งอะไร หลาย ๆ เงื่อนไขใช้ได้สองคำสั่งครับ ระหว่างคำสั่ง if แล้วก็คำสั่งอะไร case เนาะอ่าคำสั่ง if แล้วก็ case อ่าทีนี้ในที่นี้ครูใช้เป็นคำสั่ง if และการอ่า if และการ if ถ้าอะไรครับ ถ้าแต่แรกบอกว่าอะไรปุ๊บลงมาตัวนี้ b อะไร บี เอ็ม ไอ มันน้อยกว่าอะไร บี เอ็ม ไอ น้อยกว่าเท่าไหร่ครับ สิบแปด
น้อยกว่าสิบแปดห้า
จุดห้า then อ่ะถ้าเป็นจริงให้ทำอะไรนะครับ ถ้าเป็นจริงให้ทำอะไร อ่ะถ้าจริงทำอะไรครับ อันนี้ต้องมีอะไรครับ end if ไปด้วยนะ อ่ะ end if ไปด้วย if ถ้า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า then จริงให้ทำอะไรครับ ให้ถ้าใช่ทำอะไร ดูนะ ดูตามนะ ใช่ทำอะไร ถ้าใช่ทำอะไรครับ
ถ้าใช่แสดงค่า
อันนี้คือเครื่องหมายใช้ในการอะไรครับ ทำได้อยู่สองอย่างคือการกำหนดค่ากับการคำนวณ อันนี้ใช้ทางการทำอะไรครับ
กำหนดค่า
คำนวณ
การกำหนดค่า อ่า การกำหนดค่า อ่า ก็กำหนดค่าให้กับอะไรครับ ตัวแปรชื่อ เค จี status อ่า status S T A T U S K G status เท่ากับ อ้าว ใส่เข้ามาเข้ามา น้ำหนักอะไรครับ น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ใช่ครับ อ่ะถ้าใช่เอ้ย ไปไหนแล้ว ถ้าใช่บอกว่าให้น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ อ่า ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่ล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ทำอะไรครับ อันนี้ใช่ทำอันนี้
ไปเงื่อนไขต่อไป
ถ้าไม่ใช่ไปทำอะไร เงื่อนไขต่อไป ทีนี้ไอ้เงื่อนไขมีกี่เงื่อนไขครับ มันไม่ได้มีสองเงื่อนไขใช่ไหมครับ มันมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆต้องนับตรงนี้ด้วยครับ รวมเป็นอะไร ห้าเงื่อนไขอ่า
ห้าเงื่อนไข
ใช่ครับ ห้าเงื่อนไข เพราะนั้นมันต้องเป็นอะไร เป็นการเลือกทำแบบอะไรครับ มากกว่าเท่าไหร่ สองทางเลือก ก็เขียนตามอะไร รูปแบบนี้ที่ครูเป็นไง ให้ไป อ่ะ ที่ครูให้ไป อ่ะ if condition then อ่ะ คำสั่งเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง แป๊บนึงนะครับ โอครับ เอามาเอามา อ่ะ อ่ะ แค่นี้ก่อนนะ สอนก่อน สวัสดีครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เขียนตามนี้ พอตรวจสอบเงื่อนไขแรกไม่ผ่าน เอ่อ ก็ไปเขียนเงื่อนไขต่อไปนะครับ else if แล้วก็ condition ก็คือเงื่อนไขเนาะ แล้วก็ then เหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้เขียนเขียนยังไงนะครับ เงื่อนไขที่สองว่าอย่างไร อ่ะ เงื่อนไขที่สองว่าอย่างไรครับ ตอนนี้ต้องเขียนว่าอะไรครับ A อะไรครับ E L S E L if อ่า ถ้าไม่ใช่ else ถ้าไม่ใช่ ให้ไปตรวจสอบเงื่อนไขต่อไป แล้วก็เขียนอะไร เขียนเงื่อนไขอันนี้ลงไปในในคำสั่งนะครับ ก็เป็นอะไร บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ เป็นไงครับ มากกว่าเท่ากับ สิบแปดจุดห้า อ่า และต้องเขียนไม่ครบนะครับ และ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่าเท่ากับ เท่าไหร่ ยี่สิบสองจุดเก้า มีอะไรอีกไหม เติมคำว่าอะไรอีก then ใช่
เดน
อ่า T H E N then ถ้าจริงตามเงื่อนไขนี้ให้ทำอะไร อ่า ให้ทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไรเอ่ย เค จี status อ่า status เท่ากับ สมส่วนใช่แล้ว
สมส่วน
อ่า สมส่วน อ่า ถ้าไม่จริงทำต่อได้ไหม ถ้าไม่จริงทำต่อได้ไหม ไม่จริงทำอะไรครับ อ่า ไม่จริงทำอะไร ไม่จริงก็มาทำเงื่อนไขต่อไป ก็เขียนอะไรครับ ขึ้นด้วยอะไรครับ if หรือ else if if หรือ else if else if ใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ใส่เงื่อนไขต่อไปลงไป คืออะไรครับ B M I มากกว่าเท่ากับอะไรเอ่ย ยี่สิบสามจุดศูนย์ และ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่าเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบสี่จุดเก้า ใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่จุดเก้า ตอนนี้ของครูไม่โชว์ใช่ไหมอ่ะ ยี่สิบสี่จุดเก้า แล้วเติมคำว่า then อ่ะ then ถ้าจริงตามเงื่อนไขนี้ให้ทำอะไรครับ เค จี status เท่ากับอะไรครับ น้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกิน
อ่า น้ำหนักเกิน อ่า ครับ อ่า โอเคครับ ฟึบ ไม่ถูกครับ อ่า โอเค อ้าว จบยัง ยัง มีอะไรอีก ต้องเติมอะไรอีกครับ อันนี้คือเงื่อนไขนี้ ถ้าใช่ทำอันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะได้อะไร น้ำหนักเกิน ถูกไหมครับ น้ำหนักเกิน อ่า แต่ถ้าไม่ใช่ทำอะไรครับ ก็มาทำเงื่อนไขอันนี้ ก็เติมอะไรอีกครับ else if อ่า ถ้า บี เอ็ม อันนี้เติมตัว i ผิด ไม่เหมือนกัน อ่า ถ้า บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ มากกว่าเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ และ บี เอ็ม ไอ นั้นน้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดเก้า เด่น ถ้าจริงตามเงื่อนไขนี้ให้ทำอะไร อ่ะ ทำอะไรครับ เค จี underscore status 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 เท่ากับอะไรครับ
โรคอ้วน
โรคอ้วน ใครเป็นบ้างแล้ว ไม่มีผมในห้องครับ ขอบคุณครับ โรคอ้วน อ่ะ สุดท้ายครับ สุดท้ายครับ else else ไหม เพราะว่าไม่จริง ทำอะไรครับ จะบอกว่าถ้าไม่เป็นน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ไม่สมส่วน ไม่น้ำหนักเกิน ไม่โรคอ้วน เขาจะต้องเป็นอะไร โรคอ้วนอันตราย ก็จะต้องใช้คำว่า else ตัวเดียว อ่ะ else ตัวเดียวเนาะ ไม่ else if ละ ไม่ต้องมีเงื่อนไขละ เพราะมันเป็นตัวสุดท้ายละ ก็อะไรครับ เค จี status อ่ะ tus เท่ากับโรคอ้วนอันตราย อ่า อ้วนอันตราย ครับ อ่า อันตรายปุ๊บ แล้วก็มาอะไรครับ อ่า สังเกตดูว่าเส้นทุกอัน อ่า เส้นทุกอันครับ ก็จะมาวนจบที่อะไรครับ ภายใต้โรคอ้วนอันตราย อ่า ก็คือจุดจบของอะไรครับ จุดจบของคำสั่ง if ทั้งหมดนั่นเอง ก็จะต้องมี if ตัวนี้ปิดไว้ถูกต้องแล้วนะครับ พอหลังจากตรงนี้เสร็จทำอะไรครับ อันนี้ทำอะไร ทำอะไรเอ่ย สัญลักษณ์นี้ทำอะไรครับ แสดงผลหรือรับค่าเนี่ยทำอะไร ทำการแสดงผล ต้องอยู่ก่อน else
แสดงผล
อ่า ต้องอยู่ก่อน else if เราต้องอยู่หลัง else if ก่อนหรือหลัง ตรงนี้คือรวมจบของอะไรครับ ของ if ก็เป็นคำสั่งอะไร else if แล้วมันก็ลูกศรลงมา อันนี้อยู่ก่อนหรืออยู่หลังอ่ะ อยู่บนหรืออยู่ล่าง อยู่ล่าง เพราะนั้นก็เขียนต่อจากอะไรครับ
ค่ะ
ต่อจาก else if ลงมาว่า อ่ะคำสั่งที่ใช้ในการแสดงก็อะไรครับ มีอะไรบ้างคำสั่งในการแสดงที่ครูบอกไปมีอะไรบ้าง มี มีอะไรนะ มี print มี output มี display มี write อ่ะ แล้วแต่จะเลือกเอามาใช้ อันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้ อ่ะ อันไหนก็ได้ ก็ได้หมดนะครับ สมมติว่าเอาอะไร เอาอะไรนะ
ปริ้นค่ะปริ้น
print อ่า print อ่า print อะไรเอ่ย print อะไรบ้าง Print บี เอ็ม ไอ แล้วก็อะไร เค จี status เราโชว์สองตัวเนาะในกรณีนี้อ่า บี เอ็ม ไอ comma แล้วก็อะไรครับ เค จี status underscore S T A T U S อ่ะ เค จี status ตรงนี้ออกมา เสร็จแล้วทำอะไรอีกครับ ตรงนี้ทำอะไร ตรงนี้ทำอะไรครับ ทำอะไรเอ่ย กำหนดค่าหรือคำนวณ ดูไงกำหนดค่า ดูยังไงคำนวณสอนยัง สอนแล้ว อันนี้กำหนดค่าหรือคำนวณ อ้าว ขยายชัดๆกำหนดค่าหรือคำนวณ กำหนดค่าหรือคำนวณ อ้าว
กำหนดค่า
ดูยังไงกำหนดค่า ดูยังไงคำนวณ ดูไงครับ เออ มันคำนวณเพราะมันมีเครื่องหมายในการคำนวณทางคณิตศาสตร์มีเครื่องหมายบวกใช่ไหมอ่าเพราะนั้นใช้คำว่าอะไร compute อ่า compute เนาะ แล้วก็อะไรครับ people จริงๆแล้วเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวนี้มันกระโดด people underscore count เท่ากับอะไรเอ่ย people count c o u n t บวก บวกหนึ่งเพิ่มค่าอีกหนึ่งใช่ไหมอ่านี่คือการคำนวณนะครับ เสร็จแล้วเส้นมันจะย้อนกลับไปใช่ไหมครับ ไอ้ตรงที่เริ่มเส้นย้อนกลับไป เราก็จะเป็นอะไรตรงตำแหน่งอะไรครับ ny อ่า ny พอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ พอเจอคำสั่ง ny เขาก็จะวิ่งกลับไปตรวจสอบที่อะไร ที่คำสั่ง while ใหม่ว่าเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงหรือเป็นอะไร เป็นเท็จ ถ้าเป็นจริงเป็นไง ถ้าเป็นจริงเป็นไงครับ ก็ทำตรงเนี้ยใหม่หนึ่งรอบ อ่า เจอ ny อีกก็กลับไปตรวจสอบอีก ถ้าจริงยังทำตรงนี้ใหม่อีกหนึ่งรอบ แต่ถ้าเป็นเท็จทำไงครับ เป็นเท็จเขาก็จะไปทำงานหลังคำสั่งอะไร n n อะไรครับ ny ตรงนี้มาทำคำสั่งอะไร ny ทำคำสั่งอะไร n ก็คืออะไร จบการทำงาน เพราะว่าคืออะไรครับ ถ้ามันทำครบสิบรอบแล้วมันก็อะไร stop ก็คือจบนั่นเอง โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการเขียน pseudo code อ่า pseudo code จากผังงานแบบการทำซ้ำแบบอะไร แบบอะไรครับ ตรวจสอบก่อนทำอ่า ตรวจสอบก่อนทำอ่า ก็จะประมาณนี้ อ้าว ทีนี้ในผังงานนี้ที่ไว้ไปมันมีกี่อัน มีอันเดียวสองสองอัน มีกี่อัน มีสองอัน ให้ทำทั้งกี่อัน ทำทั้งสองอันเลย ผังงานคล้ายๆกันไหมสองอันนี้ คล้ายไหมมันแสดงหลายหน้าได้ไหมอ่ะ จะดูซิมันแสดงหลายหน้าได้ไหมเอ่ย page view page view view ไงได้บ้าง เอา view อย่างนี้คืออะไร อ่า แสดงสองหน้าได้ด้วย จึ๊กจึ๊กอ่า ครับ สังเกตผังงานสองอันนี้ก็จะเป็นไงครับ คล้ายๆกัน อ่า คล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าเป็นหลังทำจะถูกกลับอะไรครับ กลับอะไร อ่า ตำแหน่งที่ไม่ใช่กลับหัวครับ ตำแหน่งที่อะไรครับ ตำแหน่งที่เราทำการตรวจสอบเงื่อนไขแทนที่จะอยู่ด้านบน มันจะไปอยู่ด้านอะไร ด้านอะไรครับ ด้านล่างแทนเห็นไหมครับ ด้านล่างแทน ตรงนี้ตอนแรกเราเขียนคำว่าอะไรนะ ในตรวจสอบก่อนทำเราเขียนคำว่าอะไรวะ พอตรงนี้มันจะโค้งกลับใช่ไหมเราเขียนคำว่าอะไรวะ end อะไร end while มันจะต้องกลายเป็นตัวตรวจสอบเงื่อนไขละเออแต่การตรวจสอบหลังทำนั้นจะเขียนเงื่อนไขต่างจากก่อนทำอ่าก็คือถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จให้กลับไปทำถ้าเป็นจริงให้ให้ออกจากลูปต่างกันแค่นี้ นักเรียนก็ต้องเขียนเงื่อนไขให้เป็นอะไร ให้เป็นเท็จอ่าให้มันตรวจสอบว่าเป็นเท็จมันถึงจะทำอ่าพอเป็นจริงก็คือออกต่างกับก่อนทำอ่า ต่างกับก่อนทำแค่นั้นเองนะครับ อ่าลองเขียนเองได้ไหม ได้เปล่า ทางบ้านได้ไหม ได้ไม่ได้ ถ้าตรวจสอบหลังทำใช้คำสั่งในการ วนรอบยังไงอ่ะอ่า ใช้คำสั่งไหนในการวน ใช้ while หรือใช้ repeat until หรือใช้ for ใช้อะไร ใช้อะไรครับ ใช้ repeat until นะครับ นะใช้ repeat until อ้าว ลองเขียนดูก่อน ให้เวลาเนี่ย ก่อนถึงเที่ยงเนี่ยอ่าเขียนให้เสร็จ เที่ยงหลังเที่ยงเราก็เฉลยกัน เขียนให้เสร็จครับ อ่า แล้วก็ส่งให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวค่อยดูกันว่ามันถูกผิดยังไง